กูกลับมากับไอ้เกมนี้อีกแล้วเนี่ย ก็เล่นไป ก็โหมดเนี้ยนะ สุ่มปืน ดูซิจะได้ปืนอะไร ขอให้ได้ปืนโหดๆเถอะ โอ้โห โคตรจริงๆ ใช่แหละ ปืนนั่นแหละที่กูต้องการ แต่ดูเหมือนมันจะโกงเกินไปนะ ไอ้ปืนนี่ก็ อื้อหือ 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 โอ้ ตีลังกาเลย มันจะตายให้วันไหนวะเนี่ย เดินไปเรื่อยๆ เดินเล่น แล้วก็มาเจออีป้าหนึ่งคน โป้ง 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 เหมือนปืนจะดี สุดท้ายปืนก็กาก ต้องกูใช้นี่แหละกัน โป้ง ฮะ ฮะ ไม่ตาย กูสับรัวแล้วกัน เดี๋ยวใจเย็นครับ ใจเย็นครับ ใจเย็นครับลุง ลูกกระสุนมีเยอะครับ ทุกคนได้กินหมดแล้วล่ะ เออ กล้ายิงกูเหรอ เออ เอ้ย เหี้ย กระตุก กระตุก กระสัตว์ กระตุกชิบหายบรรลัยเลย โอเค เพื่อเป็นการไม่ให้ทำให้คลิปมันยาว กูจะรีบยิง เสียงโคตรแน่น ลากหัวคมไป ก็ลากหัวคมไป ไม่มีอะไรมาก เดินหน้ายิงอะ เฮ้ย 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 เดี๋ยวสิ ใจเย็นครับเจ๊ ใจเย็น เฮ้ย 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 มาชุมนุมอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห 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 อัดคลิปไปด้วยเล่นเกมไปด้วย มันโคตรกระตุก เครื่องกูจะไม่ไหวแล้วเนี่ย โอเค มันก็หายเกลี้ยงสะอาดนะ อย่าบอกนะว่า กูว่าแล้ว โอ้โห กูว่าแล้วโฆษณา